สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรมาพบกันอีกแล้วกับรายการต้นไม้สายมูนะคะ ต้นไม้สายมูต้นไม้มงคลที่จะนำเสนอในวันนี้น่าจะเป็นต้นไม้ที่เราคุ้นเคยกันดีนะคะ แต่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าสรรพคุณของเขามีอะไรบ้างแล้วเมื่อก่อนคนโบราณเขาใช้ทำอะไรกันบ้างนะคะ ต้นไม้ต้นนี้ก็คือ ว่านงาช้าง ว่านงาช้างนี่ใครเห็นครั้งเดียวก็คงจะจำได้เอกลักษณ์ของเขาก็คือไม่มีใบค่ะ ขึ้นมาเป็นหลอดยาวๆแหลมๆแบบนี้เฉยๆนะคะ ซึ่งตอนนี้นิยมเอามาทำเป็นไม้ประดับดูดสารพิษกันเพราะสามารถปลูกได้ง่ายในอาคารแล้วก็อาจจะมีการถักเปียทำเป็นไม้สวยงามไม้ตกแต่ง ในบ้านในคอนโดอะไรที่มีพื้นที่จำกัดก็จะมีว่านหางช้างเป็นไม้ประดับดูดสารพิษกันนะคะแต่เราจะรู้กันไหมคะว่าจริงๆแล้วว่านตัวเนี้ยไม้ตัวเนี้ย ถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายมากตั้งแต่อดีตและถือว่าเป็นว่านชั้นดีตัวหนึ่งเลยนะคะ ว่านหางช้าง ว่านงาช้างไม่ใช่ว่านหางช้างนะคะว่านงาช้างก็ ชื่อเขาก็คงจะได้มาจากตามลักษณะ ที่เหมือนงาของช้างโดยที่ไม่มีใบไม่มีอะไรเลยแบบนี้นะคะ ว่านงาช้างถือเป็นว่านมงคลโบราณเก่าแก่ถ้าเราเดินไปตามบ้านคนเฒ่าคนแก่บ้านในชนบทเราจะเห็นว่าแทบทุกหลัง จะมีปลูกว่านงาช้างกันอยู่ที่หน้าบ้าน แทบทุกหลังเลย นะคะเพราะว่านตัวเนี้ยมีสรรพคุณทั้งทางสมุนไพรแล้วก็สรรพคุณทั้งทางฤทธิ์ กายสิทธิ์ของเขานะคะ ในแง่ของสมุนไพร ว่านงาช้างใช้สำหรับช่วยบำรุงเลือดลมสตรีนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าแก้ฤทธิ์บาดทะยักหน้าไฟ หรือการเป็นบาดทะยักหลังจากคลอดบุตร โลหิตกระทำหลังจากการคลอดบุตรซึ่งคนโบราณเนี่ยการคลอดลูกแต่ละครั้งเหมือนการออกสนามรบเป็นตายเท่ากันเลยนะคะเพราะนั้น ว่านงาช้างเนี่ยก็จะเป็นว่านที่ใช้ในการดูแล หญิงหลังคลอดนะคะแล้วนอกจากนั้นใครที่หน้าเข้าฝ้าเนี่ย ว่านงาช้างก็สามารถที่จะ กินแก้ฝ้าได้วิธีใช้ก็คือจะดองเหล้าก็ได้จะต้มน้ำกินก็ได้นะคะทำได้ทั้งสองวิธีก็ถือว่าเป็นว่านดีสมุนไพรดีที่มีประโยชน์ แต่ในขณะเดียวกันในเรื่องของความเชื่อนะคะว่านงาช้างเนี่ยถือว่าปลูกไว้หน้าบ้านเนี่ยป้องกันสิ่งไม่ดีทั้งหลายไม่ให้เข้าบ้านนะคะสิ่งไม่ดีทั้งหลายจะเป็นคุณไสยมนต์ดำหรือจะเป็นภูตผีวิญญาณต่างๆที่ไม่ดีอะไรเงี้ยการปลูกว่านงาช้างไว้หน้าบ้านจะช่วยป้องกันว่านงาช้างมี2ชนิดนะคะแบบเขียวแบบนี้กับแบบที่มีคาดลายซึ่งทั้งสองอย่างใช้ได้เหมือนกันชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งของเขาก็คือหอกสุรกาฬกับหอกสุรโกฏนะคะ ก็เป็นชื่อเรียกย่อยออกไป ก็ใครที่มีต้นไหนจะเป็นเขียวล้วนหรือจะเป็นเขียวลาย ก็ใช้ได้ผลดีทั้งคู่นะคะ แล้วนอกจากนั้น ยังมีการพูดถึงว่าว่านงาช้างเป็นว่านที่ มีเดชอำนาจบารมี ถือเป็นว่านสิริมงคลที่ ถ้าใครเล่นสายมูควรจะมีปลูกเอาไว้ที่บ้านทุกหลังทุกคนนะคะ พลาดไม่ได้กับว่านงาช้างยังถือว่าหาง่ายค่ะ มีขายตามร้านขายไม้ประดับไม้ฟอกอากาศทั่วๆไปนะคะ ลวดลายต่างๆ ขนาดสีสันก็แล้วแต่เราจะเลือกซื้อเอาตามต้องการ แต่ช่วงหลังเริ่มเห็นเหมือนเขามีการเร่งอะไรบางอย่างทำให้มันดูอ้วนผิดปกติเนาะ ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องความสวยงามมากก็คงรักษาลักษณะจริงๆของเขาที่ไม่ได้มีการเร่งปุ๋ยเร่งยาตามธรรมชาติเอาไว้ ก็น่าจะดีกว่า แต่ก็ตามจริตตามอัธยาศัยค่ะ มีก็ดีกว่าไม่มีเล่นไปเถอะนะคะ ของโบราณดีๆแบบนี้ในเมื่อคนโบราณทุกบ้านทุกหลังเขาก็ปลูกเขาก็มีไว้กัน เราก็อย่าให้เสียเป็นสายมูตัวจริงก็อย่าให้เสีย ปลูกว่านงาช้างเอาไว้ได้ทั้งสมุนไพรชั้นดี และ ป้องกันสิ่งอันตรายรวมทั้งได้เรื่องฤทธิ์เดชอำนาจบารมีของเราครบถ้วนทุกประการ สมกับเป็นสุดยอดสมุนไพรหรือว่านสายมูต้นหนึ่งที่น่าเก็บรักษาและมีเอาไว้นะคะ ว่านงาช้างวรากรสมุนไพรก็ฝากเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยความรู้เนี่ยเกี่ยวกับต้นไม้สายมู ในตอนนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับเราเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของเรากดกระดิ่งเอาไว้จะได้ชมคลิป ต่อไปได้อย่างทันทีก่อนใครนะคะวรากรสมุนไพรกับรายการต้นไม้สายมูขอบคุณมากค่ะ